สวัสดีครับ สวัสดีคอบอลทุกท่านนะครับ เจอกันกับผมเหมือนเดิมปาล์มสามบาทห้าบาท ที่จะมาวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลที่จะลงสนามกันในค่ำคืนนี้นะครับ ก็เกมวันเสาร์มีบิ๊กแมตช์ครับ คู่ฟุตบอลยูโร ยู ยี่สิบเอ็ด นัดชิงชนะเลิศครับ อังกฤษจะเจอกับสเปนนะครับ ซึ่งก่อนจะไปรับฟังทัศนะนะครับ ก็ย้ำเพื่อนๆเหมือนเดิมใครที่อยากจะเข้ามาพูดคุย หรืออยากจะเข้ามาสอบถามทัศนะในคู่อื่นเพิ่มเติมครับ สามารถแอดไลน์มาได้ที่แอดตูนสามสามนะครับ ที โอ โอ เอ็น แล้วก็สามสิบสามนะครับ ก็ไปดูสภาพความพร้อมมาหน่อยครับ อังกฤษนี่ชนะมารวดที่สำคัญ ห้า นัดที่ชนะตั้งแต่รอบแบ่งกลุ่มเนี่ย พวกเขาเก็บคลีนชีทได้หมดนะฮะ ส่วนสเปนเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นเสมอซะเยอะนะครับ แต่ก็สามารถทะลุเข้าถึงรอบชิงชนะเลิศได้นะครับ ก็ทางฝั่งของอังกฤษครับ สภาพทีมเคอร์ติสโจนนะฮะอังเคลโกเมส มอร์แกนกิฟไวท์ อันโทนีกอร์ดอนนะฮะรวมไปถึงตัวเกมรับอย่างเลวายโควิลผู้นี้พร้อมลงสนามหมดนะครับ ไม่มีตัวเจ็บหรือตัวแบนเข้ามาเลย ส่วนสเปนครับนัดล่าสุดที่ชนะยูเครนไป ห้าหนึ่ง เนี่ยนะฮะก็นำโดยโรดรีครับกองกลางของเรอัลเบติสนะครับหรือว่าจะเป็นเซเคลโกเมสครับดาวซันโวสูงสุดในรายการนี้ที่แมนซิตี้เนี่ยเล่นแบ็กซ้ายครับแต่ว่าทีมชาติสเปนชุดเล็กเนี่ยแกเล่นมิดฟิลด์นะครับก็จะลงเล่นเป็นตัวจริงแนวรุกจะมีอาเบลรุยส์ครับกองหน้าดาวรุ่งของบาร์เซโลนานำทัพเหมือนเดิมนะครับคู่นี้ก่อนเริ่มเนี่ยดูเหมือนว่าจะไม่ออกฝั่งไหนเลยครับเบียดสูสีกันมากๆซึ่งผมมองว่าทีมสิงโตคำรามอังกฤษชุดนี้เนี่ยมีผู้เล่นหลายคนที่ผ่านประสบการณ์ในการเล่นพรีเมียร์ลีกแทบจะเกือบเกือบ ห้าสิบหกสิบ นัดก็มีนะครับอย่างเช่นจาคอบเมอร์ฟี่นะตัวเลวายโควิลเองเนี่ยก็มีประสบการณ์กับทางไบรตันหรือแม้แต่แอนโทนีกอร์ดอนที่เล่นกับทางเอเวอร์ตันแล้วก็นิวคาสเซิลนะครับผมเชื่อว่าคู่นี้เนี่ยอังกฤษเนี่ยอาจจะเป็นรองเรื่องทีมเวิร์คครับแต่เรื่องของประสบการณ์ที่นักเตะหลายคนผ่านเกม senior มาเยอะนะครับน่าจะนิ่งพอแล้วก็กุนซือลีคาสลีย์เนี่ยค่อนข้างทำทีมชุดนี้ได้น่าประทับใจนะครับเหมือนเขาเข้าใจในลูกทีมของตัวเองเพราะฉะนั้นคู่นี้ผมมองว่าเป็นทางฝั่งของอังกฤษครับที่น่าจะมีดีพอในการเฉือนสเปนได้แต่ว่าคงยิงไม่ขาดนะครับซึ่งชนะก็เพียงพอแล้วผมมองไปที่อังกฤษครับอาจจะหนึ่ง หนึ่งศูนย์หรือไม่ก็สองประตูต่อหนึ่งนะครับอ่ะรับฟังทัศนะแล้วอยากจะเข้ามาพูดคุยเพิ่มเติมครับอย่าลืมแอดไลน์มาได้ครับที่แอดตูนสามสามนะครับแล้วเจอกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ